สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพาลูกสาวน้องมะนาวนะครับ น้องมะนาวคนสวยมาทำบุญ ไหว้สรีระนะครับ หลวงปู่ทอง ปภากโลของเรานะครับ ที่วัดบ้านคูบนี่ครับเป็น นะครับ เจดีย์บรรจุนะครับสรีระของ หลวงปู่ทอง ปภากโลของเรานะครับ มาดูน้องมะนาวนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องอัฐบริขาร นะครับ ตอนที่ท่าน อยู่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นสรีระของท่านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพไว้เป็น ให้ลูกหลานได้ชมนะครับ นี่ครับ ก็พาลูกสาวมาจับไข่นะครับ จับลูกปิงปองนะครับ ว่าจะได้ไหมอ่ะ น้องมะนาวนี่จับลูกปิงปองให้พ่อดูหน่อย จับลูกปิงปองนี่นั่งลงนั่งลงอธิษฐานก่อน จับมาลงไปจับ จับมาให้พ่อทีละอันเนอะ เดี๋ยวจับมาวางตรงนี้เอาล้วงมาล้วงมา เอาล้วงมาหยิบหยิบเอาลูกปิงปองมาให้พ่อหน่อยอันหนึ่ง อันหนึ่งก่อน นี่ครับไหน ได้แปดนะครับ ได้สาม อีกอันเดียวขออีกอันหนึ่ง พอ ใส่ละใส่ละ นี่อย่างนี้ หกแปดสามพอแล้วเอาเก็บเอา หกแปดสามนะครับนี่ครับหกแปดสามโอ้ยังเสียเอาหลายแถะเลขมันบ่ได้ออกหลายเด้นี่ มันพอแล้วพอแล้วตัวนี้พอแล้วเอาหกแปดสามพอเอาจับตัวเดียวพอ เลขมันบ่ได้ออกหลายเลยนะมันออกซ้ำนี่แทน นี่นี่นี่เอาซิมซีนะ เอาซิมซีด้วยหยิบมาอันหนึ่งโอ้ไม่ต้องหยิบเยอะขนาดนี้เอาอันเดียวอันเดียวอันเดียว เอาอันเดียวอันเดียวเอาไหม นี่ครับเดี๋ยวดูซิมซีลูกสาวก่อนนะครับ โอ้ไหนไหนไหนพ่อพ่อจะถ่ายให้ไหนเอามาให้ดู โอ้สิบห้าครับสิบห้าพอแล้ว เอาอันเดียวนะครับ นี่ครับ น้องมะนาวนะครับจ้าจ้าจ้าเอาจ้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 าเอายกมือขึ้นจ้าจ้าจ้ากราบกราบลาหลวงปู่ก่อนจ้าหน่อยจ้า จ้าหน่อยเร็วจ้า จ้าหลวงปู่ก่อนจ้าหลวงปู่หนูจะกลับแล้วหนูจะไปวัดบ้านจานต่อ จ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ครับเป็นคำ นะครับ บูชาหลวงปู่ทองประภากโลนะครับตั้งนะโมสามจบ นะครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เอาบรรยากาศ ฝากพี่ๆน้องๆผู้ติดตามนะครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับคิดหวังสิ่งใดให้สมคำปรารถนานะครับวันนี้ได้พาลูกสาว น้องมะนาวมาทำบุญนะครับ ไหว้พระนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะไปเอาตังมาให้หนูทำบุญนะครับตัวนี้ได้สายสิญจน์ไม่ต้องเล่นนะ ตัวนี้จ้าก่อนจ้าจ้าก่อนกลับอ่ะมา จ้าก่อนกลับอ่ะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาลูกสาวไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ทำบุญนะครับที่ วัดบ้านคูบขอให้อยู่เย็นเป็นสุขคิดหวังสิ่งใดให้สมคำปรารถนาร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับ